นี่ มีผู้มีบุญมากันเยอะเลยนะ แล้วก็ต้อนรับสู่ศูนย์ปฏิบัติธรรมเพชรบูรณ์ นะ <coughs> เคยมากันแล้วก็มากันอีกนะ มาบ่อยๆ ก็ได้บุญบ่อยๆนะ <laughs> เสียงฟังชัดไหมเนี่ย ได้ยินไหมเนี่ย ได้ยินอยู่นะ เสียงแหบไปหน่อยนะ ถ้าเป็นพี่เป้าจะบอกว่า วันนี้เสียงอาจจะแหบแห้งไปบ้างอะไรอย่างนี้นะ <laughs> นะ <coughs> วันนี้มีงานรวมพลัง เด็กดีวีสตาร์นะ เป็น รวมในจังหวัดเพชรบูรณ์นะ งานวีสตาร์นี่มัน สดชื่นดีนะ แต่ว่า เป็นไข้พอดีก็เลย ไม่ค่อยสดชื่นนะ แต่จริงๆข้างในนี่สดชื่นอยู่นะ จิตใจเบิกบานอยู่ เห็น เด็กๆมา มันย้อนไปถึง ตั้งแต่ รวม พลังเด็กดีวีสตาร์ ครั้งแรก ที่วัดพระธรรมกายนะ ที่ ลานธรรม มหาธรรมกายเจดีย์นะ ยังจำได้อยู่ ครั้งแรก นี่ ฝนตกนะ ฝนสาดหนักมาก นะ ใครได้ไปบ้างเนี่ย ไปอยู่นะ ไปกันอยู่นะ ฝนตกนะ ฝนตก คือตอนนั้นนี่ ลานธรรมเนี่ยเสร็จแล้ว วิหารคดก็เสร็จ ชั้นหนึ่งนะ ยังไม่ ได้ทำหลังคา <coughs> หลังคายังไม่ได้มุงเท่าไหร่ ก็ เป็นการรวมเด็กดีวีสตาร์ครั้งแรก ซึ่งก็ถือเป็นงานที่ใหม่นะ เป็นงานใหม่ยัง ขนาดเราบวชเป็นพระอยู่วัดพระธรรมกาย ก็ไม่เคยเห็น เพราะว่ามันเป็นครั้งแรก เอ๊ะ มันจะเป็นยังไงเนาะ ก็มีความประทับใจนะ ความประทับใจตอนที่ เด็กๆเขาชูรูป พระสัมมาสัมพุทธเจ้านะ ชูขึ้นแล้วมันก็สะท้อนแสงแป๊บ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 นะ โอ้ เราดูแล้วขนลุกเลยนะ เพราะว่าเด็กๆนี่ มีพระพุทธเจ้าอยู่ในใจแล้วนะ ได้เห็นรูปพุทธเจ้าแล้ว บางคนนี่ นะฝนตกเขาก็แจกถุงพลาสติกนะ แจกถุงพลาสติกไม่เอาถุงพลาสติกบังหัวนะ เอาบังรูปพุทธเจ้าไว้ ไม่ให้รูปพุทธเจ้าเปียกนะ ตัวเองเปียกไม่เป็นไร บังไว้ เราเห็นแล้วก็ ประทับใจนะ แล้วก็ ครั้งที่สองนี่ ประทับใจยิ่งกว่าอีกนะครั้งที่สองนี่ เป็นการรวมพลัง เด็กดีวีสตาร์ที่ เป็นครั้งแรกที่คนเนี่ย เต็มลานธรรม รอบมหาธรรมกายเจดีย์นะ เราเห็นทำสร้างลานธรรมนี่ เห็นแต่ พิธีกรรมแค่ ครึ่งเจดีย์นะ เห็นแต่ครึ่งเจดีย์ หลวงพ่อทำไมทำใหญ่จัง นะ เราคิดไม่ทันหลวงพ่อ จะหาคนที่ไหนมา เต็มลานธรรม ก็มีงานวีสตาร์นี่แหละ เต็มลานธรรมเลย เด็กๆมากันเต็ม โอ้ เขาไม่ให้พระเข้าไปนะ เขาให้พระอยู่รอบๆนอกรอบวิหารคด <coughs> ก็เลยขึ้นบันไดวิหารคดไปที่ชั้นสองมองลงมาโอ้ สวยมากเลยนะ วีสตาร์1 ล้านคนนะ หลวงพ่อธรรมชโยพูด เสมอว่า หลวงพ่ออยากได้คนล้าน ทหารร้อย เราก็บอก คนล้านเนี่ยไม่ได้คิดว่าจะทำไม่ได้นะ แต่คิดว่า เมื่อไหร่มันจะได้ ไม่ได้คิดว่าจะทำได้หรือไม่ได้คิดว่าทำได้ แต่ เมื่อไหร่จะได้เมื่อไหร่จะถึงนั่นแหละ งานวีสตาร์เนี่ยโอ้เป็นคำตอบเลยว่า เนี่ย ถึงแล้วเห็นไหมเนี่ย ไม่ต้องรอนานเลยนะ งานรวมพลังดีวีสตาร์เป็นสิ่งที่สำคัญ มากๆนะ รวมคนล้านครั้งที่สองนี่ รู้สึกจะเป็นงานอุบาสิกานะ อุบาสิกาแก้ว1 ล้านคน นั่นคือรวมพลัง ครั้งที่สอง แต่งานแรก คืองานวีสตาร์เลยทำให้เราประทับใจว่า เห็นเด็กๆแล้วมันก็เห็นอนาคตของ พุทธศาสนานะ เด็กในวันนั้นก็ ป่านนี้ก็ผ่านไป จะ20 ปีแล้วมั้ง16 17 ปีแล้ว นะ โตเป็นหนุ่มเป็นสาวมีครอบครัวกันหมดแล้ว นะ มันก็จะเป็นผล พวงให้ รู้จัก <coughs> รักพระพุทธศาสนา รู้จักที่จะ ทำนุบำรุงพุทธศาสนา ได้เคย ประกาศตน แสดงตนเป็นพุทธมามกะ ต่อหน้ามหาธรรมกายเจดีย์พุทธเจ้า1 ล้านองค์ ครั้งหนึ่งในชีวิตได้แสดงตนเป็นพุทธมามกะ ต่อหน้า พระพุทธเจ้า1 ล้านองค์ เป็นเกียรติประวัติชีวิต ที่งดงาม นะ จะไป หาที่ไหนได้ เจดีย์ที่ มีพุทธเจ้า1 ล้านองค์แล้วก็ รวมคนอยู่นั่น1 ล้านคนโอ้โห สุดยอดเลยนะ เป็นบุญใหญ่ บุญใหญ่ที่หลวงพ่อท่าน ทุ่มเทนะ ส่วนวีสตาครั้ง ต่อมา ครั้งที่3ที่4มา หลวงพี่ไม่อยู่แล้วไปรับบุญ เป็นอะไรรู้ไหม เป็นจราจร ไปรับบุญจราจร อยู่ลานจอดรถ ลานจอดรถอยู่ไหนรู้ไหม นู่นหออัครศิลปิน คลอง5นู่น หรือคลอง6ก็ไม่รู้นะ ไปไกลถึงขนาดนู่นเลยนะ ที่วัดมีงานรวมพลังวีตาอะไรก็ ฟัง ทาง DMC เอานะ ดูออนไลน์เอา ก็ปลื้มนะปลื้มอยู่นู่น เราคิดว่าเราเห็นแล้วเห็นภาพแล้วเรานึกภาพออกแล้ว เราให้โอกาสคนที่ยังไม่ได้เห็น ให้ได้ไปเห็นภาพบ้างนะเรา ปลื้มในใจแล้วก็ ไป จอดรถไกลๆหน่อยก็ได้นะ ห่างจากวัดไป10 กว่ากิโลเหมือนกันนะ นู่นคลอง5คลอง6นู่น <coughs> หอกละศิลปินตอนนั้นโอ้ ทำ หลวงพ่อท่าน ทุ่มเท ให้กับงาน เยาวชนเพราะว่า เยาวชนคือ กำลังนะ คือกำลัง ในอนาคตนะคืออนาคต ส่วนตัวเราพวกเรานั้นเป็นปัจจุบันนะ อีกหน่อยก็จะ หมดเรี่ยวหมดแรงกันไปแล้วนะ ก็ต้องทำพื้นฐาน ทำพื้นฐานไว้ ให้เยาวชนได้มา สืบต่อ อายุพระพุทธศาสนา นะ ก็เป็นสิ่ง สำคัญนะ สิ่งสำคัญ สิ่งจำเป็น ในการอบรมเด็กดีวีสตาร์แม้น ปัจจุบัน การรวมคน ที่วัดพระธรรมกาย จะทำได้ยากเราก็พยายามที่จะ ทำให้เกิดกิจกรรมขึ้น นะ ในแต่ละพื้นที่ ในแต่ละจังหวัด เพื่อรักษาเอาไว้ นะ เหมือนกับ รถยนต์เหมือนกับเครื่องยนต์เนี่ย ต้องสตาร์ทไว้เรื่อยๆนะ ต้องวอร์มเครื่องไว้เรื่อยๆนะไม่งั้นเดี๋ยว มันจะเสียพอเสียแล้วมันจะซ่อมยากนะ โครงการดีๆแบบนี้ต้องรักษาเอาไว้ นะ โครงการเด็กดี วีสตาร์นะวันนี้ก็เป็นโอกาสพิเศษ ได้มาจัดที่ศูนย์ปฏิบัติธรรม ก็เคยจัดมาแล้วครั้งหนึ่งนะตอนนั้นก็ยังเป็น อาคารโล่งอยู่ ครั้งนี้ก็ได้มาจัดเป็นครั้งที่สองนะ ก็เป็นการจัดเด็กดีวีสตาร์ พรุ่งนี้ ก็ มาทอดผ้าป่ากัน มาเป็น ผู้สถาปนาหอฉันนะพรุ่งนี้เนี่ย เทฐานราก นะ เทฐานรากหอฉัน เป็นคณะแรกเลยนะ คณะแรกที่ จะได้เริ่มสร้างนะ สร้างผังนะ สร้างผัง ก่อนที่ จะก่อสร้างเนี่ยเขาจะทำผังก่อน ผังก็คือ คล้ายๆกับเป็นคอกนั่นแหละเป็นคอกรอบๆเพื่อหาฉากหาแนว หาระดับนั่นแหละนะ ผังตรงนั้นแหละเขาเรียกว่าผังสำเร็จนะ ผังสำเร็จ ได้ฉากได้แนวแล้วเดี๋ยวก็สำเร็จนะ ได้หลุมแล้วมีผู้มีบุญมาแล้วสำเร็จนะ ทำให้เสร็จนะ พรุ่งนี้เทฐานรากแล้วก็มันช่วยกันทำให้เสร็จ หอฉันของเรามี เป็น600กว่าตารางเมตรก็ มี2ชั้น คือชั้นครึ่งนั่นแหละชั้นบนแล้วก็ ชั้นล่างเป็นห้องน้ำ นะรวมพื้นที่ก็700กว่าตารางเมตรนะ700กว่าตารางเมตร ก็รองรับสาธุชนและพระภิกษุได้ ประมาณ 400-500 คนนั่นแหละนะ หอฉันใหญ่อยู่ ใหญ่พอประมาณนะ จะเล็กจะใหญ่ก็ต้องดูที่ ปริมาณคนมาใช้นะ ถ้าพอ ก็แสดงว่าพอดี ถ้ามาแล้วไม่พอก็แสดงว่าเล็กนะ ถ้าคนมาแน่นมาเกินก็แสดงว่า มันเล็ก เหมือนหอฉันที่ใช้อยู่ปัจจุบันเนี่ย เล็กไปแล้วนะ มีงานทีไรคนล้นทุกทีเลย เล็กไปแล้ว ตั้งแต่ ไปช่วยงานคณะสงฆ์เนี่ย ตั้งแต่ ไปทำหน้าที่ เป็นเจ้าคณะตำบลคนมากันเยอะเลย นะ ก็เลย อยากจะทำขยายนะขยายให้มีที่รองรับ ให้เพียงพอต่อการใช้งาน คณะสงฆ์ก็เริ่มมาใช้ ก็เริ่มเล็งๆมาด้วยนะ ว่า โอ้มันรองรับได้เป็นที่ประชุมได้ <coughs> อาคารบุญทิตวัฒน์เนี่ย อาคารใหญ่เนี่ย ประชุมพระเป็น100-200 รูป ก็ประชุมได้ เนี่ย แล้วต่อไปก็จะมากันที่นี่แหละนะ คงมาประชุมกันที่นี่แหละ เราก็ต้องมี ห้องประชุมแล้วก็ต้องมี ที่ฉันด้วย นะ ก็จะได้เริ่มสร้าง นะจะเร็วจะช้าก็ญาติโยมก็มาช่วยกันนะ มาช่วยกันให้เสร็จไวๆนะ อ่ะ วันนี้คงไว้คุยไว้เท่านี้ก่อนเดี๋ยวเรา นั่งสมาธิกันพรุ่งนี้ค่อยคุยกันต่อนะ